สวัสสวัสดีค่ะ ดิฉันนางกุสุมาวดีอุปสาร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองยาว เป็นนจพที่ดูแลผู้พิการ คือนายนิทัศน์สายพันธ์ ซึ่งเป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหว ที่ได้รับการจ้างงานตามมาตรา สามสิบห้า สำหรับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองยาวนะคะ เราก็ตั้งอยู่ที่ตำบลโพนงาม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี เรารับผิดชอบอยู่ทั้งหมด เก้า หมู่บ้าน มีประชากรที่เราดูแลอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าคน สำหรับบุคลากรที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองยาว มีอยู่ทั้งหมด แปด ท่าน
ครับผม ผมนายนิติทัศน์สายพันธ์ พิการทางการเคลื่อนไหวหรือร่างกาย อายุ สี่สิบสอง ปี เอ่อ ได้รับการจ้างงานจากบริษัทสหลอสัน จำกัด ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองยาว งานที่ได้รับผิดชอบก็คือสแกนบัตรประชาชนของประชาชนที่มารับบริการล้างแผลที่รพสตหนองยาว ดูแลอสม ว่าส่งงานประจำเดือนรายงานประจำเดือนครบไหม ส่งรายงานโรคน้ำประจำสัปดาห์กันครบหรือยัง แล้วก็ล่าสุดคือการลงทะเบียนหมอในระบบหมอพร้อม ก็คือไปรับไปรับบริการของประชาชนที่อยู่ที่อยู่ในเขตชุมชนที่รพสตหนองยาวรับผิดชอบครับผม แล้วก็เวลาว่างๆผมก็เป็นอาสาตรวจงานให้กับมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมทั่วประเทศครับผม แล้วก็งานที่ภาคภูมิใจคืองานที่ได้รับการปฏิบัติและภาคภูมิใจก็คือล่าสุดก็คือการไปสแกนหมอพร้อม เราเราได้ลงพื้นที่ไปสแกนไปทำให้ประชาชนถึงบ้านแล้วก็ถึงที่แต่ละหมู่บ้านสารกลางหมู่บ้านกันกันด้วยครับผม การดูแลสุขภาพ ผมก็ได้เข้าร่วมโครงการไอ้เก้าสิบวันมหัศจรรย์ของฉัน ไอ้ซีซั่นล่าสุดก็คือซีซั่นที่สิบ ซีซั่นไอ้ล่าสุดก็คือซีซั่นที่สิบเอ็ด ผมก็ได้สมัครไปแล้ว ซึ่งผมก็ได้เข้าร่วมทุกซีซั่น แล้วก็ได้แนะนำวิถีการใช้ชีวิตต่างๆของโครงการนี้งานการการกินการอยู่ของเราว่าเราจะกินอยู่ยังไง แล้วก็ มาใช้ชีวิต ใช้ชีวิต คือการดำรงชีวิตของของเราเนี่ยให้ดีขึ้นให้มี สุขภาพที่ดีส่งผลไปยังคนอื่นในรอบข้างที่เรารู้จักด้วย แล้วก็ การออม ผมจะมีการออมเนี่ยก็คือจะเก็บเงิน หยอดกระปุก แบงค์ห้าสิบได้ได้อาจจะเป็นวันหนึ่ง สองแบงค์สามแบงค์หรือไม่ได้เลยก็ได้ก็จะมาหยอดกระปุกหรืออาจจะหยอดกระปุกเป็นเหรียญหรือแบงค์อื่นๆแล้วก็ไปหยอดกระปุกแล้วก็เก็บเงินในบัญชีหาเงิน หาเงินส่วนอื่นมาเก็บในบัญชีไปซื้อทองปรับปรุงบ้านที่อยู่อาศัย ไอ ซื้อของมาค้าขายเป็นร้านขายของชำเล็กๆที่บ้านอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วก็
อืม ค่ะ
การช่วยเหลือสังคม ผมก็จะไปปลูกป่าไป ปลูกป่าที่วัดที่โรงเรียนที่สาธารณะที่ต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็ แล้วก็ไป ล่าสุดผมจะไป เสาร์อาทิตย์วันหยุดในการทำงานเนาะผมก็จะไป รับไปลงทะเบียนหมอพร้อมให้กับคนพิการคนแก่ติดเตียงคนพิการที่ไม่สามารถไปไหนได้คือ ไปลำบากอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุด คือไม่ไม่ใช่ล่าสุดก็คือ ผมได้ร่วมโมเดลวันละสิบบาท วันละสิบบาทของ ไอ สมาคมสอค ร่วมปีนี้ก็จ่ายไปแล้ว แล้วก็ ครับผมไอเป้าหมายปีหน้าครั้งต่อไปผมก็หวังว่าจะได้รับการจ้างงาน แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเพื่อคุณภาพชีวิต ของผมและคนในครอบครัวด้วยครับผม
ค่ะสำหรับจุดเด่นนะคะของนิติทัศน์สายพันธุ์เนี่ยเขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน เอ่ออย่างงานที่เรามอบหมายให้ทำก็คือจะเป็นการ บันทึกซักประวัติข้อมูลของผู้มารับบริการลงระบบโปรแกรม เจ เอช ซี เอส การตรวจรายงานของอสมด้วยระบบ Smart อสม การลงข้อมูลยืนยันตัวตนด้วยระบบหมอพร้อมอย่างงานบางอย่างที่การลงทะเบียนต้องใช้เวลาเป็นระยะเวลานาน อ่าเลยระยะเวลาทำงานหรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์น้องเขาก็เสียสละมาช่วยในการลงข้อมูลนะคะในช่วงที่เร่งด่วนนะคะ สำหรับตัวเขาเองนะคะเขาเป็นคนที่ไม่หยุดเรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอนะคะโดยโปรแกรมที่เขาสนใจ ระบบไอทีที่มอบหมายให้เขาก็จะศึกษาค้นคว้าทำความเข้าใจ ในเรื่องของบุคลิกภาพของเขานะคะเขาก็จะเป็นคนที่มีความสุขุม เป็นคนที่ใจเย็นและอารมณ์ดีก็ทำให้เขาเป็นที่ชื่นชอบของผู้ที่มารับบริการค่ะ การที่มีผู้พิการนะคะ ช่วยเพิ่มศักยภาพของหน่วยงานอย่างไรหนึ่งละค่ะคือเพิ่มอัตรากำลัง น้องนิธิทัศน์สายพันธ์เนี่ย เป็นกำลังสำคัญเลยที่แบ่งเบาภาระของเพื่อนร่วมงานได้มากเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะเขาเป็นผู้ประสานงานหลักของผู้พิการในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีเป็นแกนนำของผู้พิการช่วยทำให้ผู้พิการเห็นคุณค่าของตนเอง สำหรับแนวทางในการพัฒนาศักยภาพนะคะก็เราก็จะส่งเสริมให้เขาได้รับการอบรมในเรื่องหัวข้อเรื่องที่เขาให้ความสนใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านสุขภาพด้านเทคโนโลยีหรือจนด้านการประกอบอาชีพนะคะ สุดท้ายนี้นะคะดิฉันก็ต้องขอขอบคุณบริษัทสหลอสันจำกัดนะคะที่ได้ให้โอกาสจ้างงานคนพิการได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้ผู้พิการท่านอื่นในชุมชนได้มีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตได้เห็นคุณค่าของตัวเองได้เห็นศักยภาพของตนเองมีรายได้ในการจุนเจือครอบครัวไม่เป็นภาระของครอบครัวและสังคมค่ะขอขอบคุณค่ะ